สวัสดีครับเพื่อนชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว เอ็ม จี วี คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Kingdom The Blood Pledge นั่นเองครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาสุดยอดเกม MMORPG ที่มีระบบเด่นในเรื่อง PVP อยู่แล้วก็ Kingdom The Blood Pledge ครับผมคือคำตอบของคุณแน่นอน เพราะว่า Kingdom The Blood Pledge เกมนี้ครับผมเป็นเกม Open World ที่สามารถ PVP ได้ทุกที่ทุกเวลา ในมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาตามสโลแกนของเขาเลย เปิดโลก PVP สังหารไร้ขีดจำกัด และที่สำคัญครับผมเกม Kingdom The Blood Pledge เนี่ยยังได้ทีมงานผู้สร้างเกม MMORPG ในตำนานอย่าง Lineage เข้ามาร่วมสร้างด้วยครับอ่าเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เล่นไปไม่ต้องกลัวเหงา เพราะว่าเกมนี้ครับผมได้เปิดบริการให้ผู้เล่นทั่วทุกมุมโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศได้เข้าร่วมเล่นกันครับ พูดมาขนาดนี้อยากเข้าไปเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนไปแนะนำอาชีพกันก่อนนะผม อาชีพเกมนี้ครับผมจะมีอยู่ ห้า อาชีพด้วยกันครับผมนั่นก็คือ Knight Warrior Ranger Assassin และก็ Mage ห้า อาชีพ เดี๋ยวเราไปดูหน้าค่าตากันว่าเป็นยังไงทำอะไรกันได้บ้าง โอเค มาดูที่อาชีพแรกครับผม Warrior หรือนักรบนั่นเอง อัศวินนิรนามที่เกิดในตระกูลชนชั้นสูง ใช้ดาบเพื่อขับไล่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้ๆครับผมอ่าทักษะที่แนะนำเป็น Strength เอส ที อาร์ skill หลักครับผมโจมตีทรงพลังและโล่ทะลวง ก็อาชีพนี้ก็จะใช้เป็นดาบครับผมเป็นดาบโล่หรือจะเป็นดาบใหญ่อันหนึงก็ได้อ่าเขาเรียกอะไรดาบสองมือ Great Sword อาชีพที่สองครับผม Ranger อ่า Ranger ก็แปลตรงตัวเลยครับ Ranger หรือนักธนูแหละ ผู้พิทักษ์จากแดนเหนือใช้ศรธนูทรงพลังเพื่อขับไล่ศัตรูจากระยะไกล ทักษะที่แนะนำครับผมเป็น Dex Dex เกมนี้ใช้เน้นค่าว่องไวทำให้ค่าว่องไวนั้นเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมอีกรอบนึงว่าค่า Dex นั้นเพิ่มค่าอะไรบ้าง มันไม่ได้เพิ่มแค่ค่าเดียวโอเคนะครับ skill หลักศรคู่และก็ห้ามหลบหลีก น่าจะเป็นการล็อกขานั่นเอง อาชีพถัดไปครับผม Assassin หรือนักฆ่า มือสังหารผู้ล่องหนสองมือถือมีดสั้นพุ่งเข้าหาศัตรูครับผม ทักษะที่แนะนำครับผมจะเป็นค่าพลังหรือ เอส ที อาร์ จะได้พลังโจมตีแล้วค่าแม่นยำครับ skill หลักจะเป็น Double Attack แล้วก็ skill ที่ทำให้คู่สู้ติดพิษนั่นเอง อาชีพถัดไป Mage หรือจอมเวท จอมเวทผู้อัญเชิญเอลครับผมใช้คาถาเวทมนต์ร่ายเวทอันทรงพลัง ทักษะที่แนะนำนั้นก็คือปัญญาหรือค่า Int นั่นเองครับผม จะเพิ่มความแรงของเวท แล้วก็ช่วยฟื้นฟู mana ด้วย skill หลักครับผมมีบอลเพลิงรักษาและลด damage Lancer หรือ Knight อ่าหรือผู้ใช้หอกกันเลยครับ ผู้บัญชาการแสนสลาดทวนของเธอนั้นเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับกองทัพได้ อีกทั้งยังมองทะลุศัตรูได้อีกด้วย ทักษะที่แนะนำจะเป็นค่า เอส ที อาร์ หรือค่าพลังความแข็งแกร่ง แล้วก็ skill หลักครับผมจะเป็นออร่าและก็สายฟ้าสวรรค์ มี ห้า อาชีพให้เลือก Warrior Ranger Assassin Mage แล้วก็ Lancer อ่ะ เลือกเป็นนักรบแล้วกัน มันเท่ดี มันถือโล่ อื้อหือหล่อสุดใน สามโลก จัดไปเข้าเกม โอเคผมและนี่ก็คือภาพในตัวเกมนั่นเองครับผม จะสังเกตว่าผมสามารถแตะไปที่พื้นเพื่อเคลื่อนไหวได้เลย หรือใครที่แบบว่าไม่ชอบการแตะที่พื้นครับผมจะสามารถใช้ตัวนี้ก็ได้ครับปุ่มเดินที่มันอยู่ตรงนิ้วโป้งเราอ่าเลื่อนเคลื่อนที่ได้เหมือนกันครับผม สำหรับคนที่ขี้เกียจเคลื่อนที่เองไม่ต้องห่วงครับผมมีระบบ auto นำกดทีเดียวถึง quest แน่นอน และสายฟาร์มครับผมยังมีฟังก์ชันต่างๆที่คอยอำนวยความสะดวกสบายให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม auto นี่คลิกเดียวเอาอยู่ หรือจะเป็นปุ่ม Sleep Mode ครับผมอ่า Sleep Mode อยู่ซ้ายล่างเข้า Sleep Mode ได้มีฟังก์ชัน auto สามารถมีฟังก์ชัน auto function ก็มีครับผมไปที่ตั้งค่า เสร็จแล้วคุณก็สามารถตั้งได้ว่าอ่าเลือดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช้ยา mana เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช้ยานั่นเองครับผมรวมไปถึง skill buff อีกต่างหากด้วยสำหรับใครที่ขี้เกียจเข้าหน้าตั้งค่าครับผมสามารถกดที่ฟังก์ชัน auto เนี่ยปุ่มนี้ค้างได้เลยครับจึ๊บอ่ามันจะขึ้นมาแล้วก็เข้าฟังก์ชันเหมือนเดิมครับผมมันจะเป็นการตั้งค่าน้ำยาไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าอ่าน้ำยา เอช พี Auto เดี๋ยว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 ค่อยคุยเราอยากใช้ยา เอช พี ตอน เอช พี เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม mana mana ต่ำๆหน่อยเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ก็ได้อ่ะแค่นี้เอง easy man และเมื่อเราทำ quest ไปได้ระดับหนึ่งครับผมก็จะมี เอ็น พี ซี มาสอนวิธีการเซตค่า skill นั่นเองให้เราไปที่อ่าขีดสามขีดครับผมที่ตั้งค่าเสร็จแล้วเข้าที่ skill เสร็จแล้วเรามีสอง skill นี้ครับผมเห็นปุ่ม auto ไหมกด auto ได้ครับอ่ากด auto auto ได้เลย ตัวละครเราก็จะทำการใช้ skill อัตโนมัตินั่นเองสำหรับใครที่อยากตั้งค่า skill ครับผมหรือตั้งค่า item auto ให้คลิกไปที่อ่าช่องว่างๆครับอืมเสร็จแล้วก็ลากลงเลยตัวนี้จะเป็นของใช้แล้วก็จะเป็น skill อ่าเอา skill ลากลงเลยก็ได้ครับอ่าลากลงช่องอ่าคลิกลงช่องครับ ของใช้ไว้ด้านขวาก็ได้อ่าของใช้ อ่านี่ใบอัปเกรดนี่อะไรมีม้วน warp อ่ากระทะไอแผ่น warp เอาใส่มาก่อนอ่าใบ warp กับเมืองอ่าน้ำยา buff ครับอ่าน้ำยา buff เดินไวน้ำยา buff โจมตีเอาใส่ไว้ครับผมส่วนถ้าอยากให้มันใช้ auto คลิกมันไปทีหนึ่งมันจะทำการกด auto ให้ครับเมื่อ buff หมดมันก็จะทำการวนใช้ auto ให้นั่นเองรวมถึงอ่าพวก buff อื่นๆด้วยนะครับและด้วยความที่เกมนี้ผมเป็นเกม MMORPG Open World เต็มรูปแบบครับเข้าใจคำว่า Open World เต็มรูปแบบไหมครับนั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องไปเสียเวลาโหลด map ให้ยุ่งยาก map มันจะเป็น map เดียวใหญ่ๆเลยครับอ่าแต่ตอนนี้อ่าเรายังยังอยู่หมู่บ้านแรกอยู่ครับเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้าน tutorial ดีกว่าเป็นหมู่บ้านฝึกสอนสำหรับผู้เล่นใหม่อ่าเป็นนักรบมือใหม่นั่นเองตอนนี้ ซึ่งเอาจริงๆนะตัวเราจะเล็กมากครับไปดูแผนที่โลก นี่คือแผนที่โลกอ่าจะเห็นเป็น map ลาวา map หิมะอ่า map ทะเลทรายอะไรพวกนี้เราจะเป็นจุดแค่หนึ่งครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มต่อให้หลุดจาก map นี้ก่อนให้หลุดจาก map หมู่บ้านก่อนครับเพราะว่า map หมู่บ้านมันจะเป็นเกาะเกาะหนึ่งครับนี่เกาะแค่นี้เอง พอหลุดจาก tutorial เสร็จแล้วคุณจะเข้า Open World ที่แท้จริงอ่ะตอนนี้ผมก็หลุดจากหมู่บ้านที่เป็น tutorial เสร็จแล้วครับผมเลเวลเด้งมาเป็นเลเวลสิบเจ็ดเลยเออเร็วดีเหมือนกันนะ คราวนี้ผมจะให้ดูความกว้างของ map ที่บอกว่าไม่ต้องโหลดใดๆทั้งสิ้นเป็น Open World เป็น Real Open World เลยเปิดขึ้นมา เห็นจุดที่เราอยู่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับอ่าผมซูมให้ดูนะนั่นคือจุดเล็กๆเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ใหญ่เหมือนกันนะ เสร็จแล้วไอ้จุดเนี้ยคุณดูแผนที่มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อืม ตรงนี้เองโอเคนะครับผมเปิดแผนที่ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งโอเคนะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม จากตรงนี้เดินไปตรงนี้ยังไกลเลยครับอืมเห็นไหมจากหนึ่งอ่ะเดินไปสามยังไกลเลยแล้วคิดดู map ขนาดนี้ครับ Open World แบบไม่ต้องโหลด โหลดครั้งเดียวอยากเดินไปไหนได้ทั่วสารทิศสามร้อยหกสิบองศา อืม อย่าไปโดนคนฆ่าก็พอ เพราะว่าเกมนี้ผมเป็น real PVP ด้วย เป็นฟรี พี เค ตบกันได้ทุกที่ ตีกันได้ทุกเวลา เออ ใคร bot ทิ้งไว้ก็อย่าลืมตั้ง bot สวนกลับด้วยนะครับ เผื่อสู้ได้ อ่ะ ตรง bot เนี่ยมันมี bot ให้สวนกลับด้วยนะ เนี่ยครับ อยู่หน้าตั้งค่า อ่า แล้วก็เนี่ยผู้เล่นที่โจมตีเรา มัน มันน่าจะเปิด on อยู่แหละ เออ ผมจำได้ว่าเปิด on อยู่ ก็อย่าไปปิด off มันแล้วกัน อืม ก็สวนกลับไปอัตโนมัตินั่นเอง หลายๆคนก็ผมอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้ว map มันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มันจะเดินมันจะไม่ใช้เวลานานเหรอพี่ อ่า มันมีระบบที่เรียกว่า fast travel อยู่ครับผม นี่ตรงนี้เลย สมมุติเราจะไปฆ่าปูแดงใช่ไหม ปูแดงเขียว ตกลงมันสีแดงสีเขียววะเนี่ย อ่ะ ปูแดงเขียวครับผม ถ้าเรากดไปเนี่ย เดินเป็นชาติบอกเลยครับ ปูแดงเขียวผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเดินทีนึงเนี่ย อือหือ คุณลองเทียบดูครับ คุณลองเทียบดูนะเนี่ย เดินแค่เนี้ย เนี่ยเดินทีละแบบเนี้ย แล้ว map โอ้โหพระเจ้า คุณดู map โคตรกว้างบอกเลย อ่ะ เดินไปถึงแล้วครับ เนี่ยถ้าเป็นใกล้ๆอย่างเงี้ยเดินได้ แล้วถ้ามันไกลอะทำยังไงพี่ มันไม่มีปุ่มที่เรียกว่า fast travel ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับผม กดปุ๊บ warp ปั๊บ อืม แรกๆอาจจะฟรี อ่า แรกๆก็ฟรีครับ หลังๆเสียตังค์ เสียตังค์ก็ไม่ใช่ปัญหาผม ตังค์ก็ฟาร์มไม่ได้จาก monster เหมือนเดิม อ่า โคตรแจ่ม แจ่มปะล่ะ ประหยัดเวลาในการเดินทาง เพราะ map มัน open world มันใหญ่จริง อ่าเงี้ยเสร็จ quest ปุ๊บ อ่า จะเดินไป อืม มันก็ไกลอยู่ จะเดินไปก็ไกลอยู่ กด fast travel ได้เลยครับ อ่ะ มันฟรีอยู่แรกๆก็กดฟรี วิบ warp มา easy สะดวกสบาย จำที่ผมเกริ่นเปิดคลิปได้ไหมครับ เกมนี้เด่นเรื่องระบบ PVP นี่คือไม่ได้หลอก เอ้ย มันเด่นยังไงพี่ เกมอื่นก็มีฟรี พี เค ผมจะบอกว่าฟรี พี เค ที่เนี่ย มันฟรี พี เค แบบทุกที่ทุกเวลาคุณสามารถท้ารบได้ทุกที่ครับผม ไม่ว่าจะเป็น อ่า กลางภูเขาไฟ กลางหิมะ กลางดงป่า กลางดงหญ้า พี เค ได้หมด และมันจะมีระบบสงครามตีเมือง และไอ้สงครามตีเมืองเนี่ย มันไม่ได้แค่โผล่มาแค่โอ้ยคนสองคนเข้ามารุมตีกัน สามร้อยคนครับ สามร้อยคนอยู่แอร์ใน map เดียว สามร้อยคนที่บอกไม่ได้ฝั่งละร้อยห้าสิบนะ ฝั่งละสามร้อย คุณคิดสภาพดูแม่งฝั่งละสามร้อยคนมาตีกัน มันจะสนุกมันจะนัวกันขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวเรามากลับเข้าเรื่องกันต่อครับผม เรื่อง PVP ผมยังพูดเรื่อง PVP ไม่จบครับผม อ่า ระบบ PVP นั้นครับผม อย่างที่บอกมันเป็นฟรี พี เค อ้าวพี่ แล้วถ้าผมเอ่อไปเก็บเลเวลไม่ได้ มีแต่คนมาไล่ฆ่าตลอดเลยทำไง คุณไม่ต้องห่วงครับผม มันจะมีระบบหัวแดงอยู่ อย่าลืมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า ถ้ามีหัวแดงเนี่ยแล้วโดนลุมฆ่าครับผม คนที่ติดหัวแดงโดนฆ่าแล้วตายมีโอกาสของตกสูงมาก เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วจะฆ่าใครต้องคิดก่อนว่าเราเก่งพอหรือเปล่า เอาตัวรอดไหวหรือเปล่า ไปดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามพวกเยอะหรือเปล่า เออ ถ้าไม่ได้ส่งไม่ได้ซองเนี่ย ไปตีเขาเสร็จแล้วพวกเขาลุมพวกมาตีเราตายเนี่ย โดยขณะที่เราหัวแดงเนี่ย ของคุณตกคุณต้องไปทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นจะตีใครคิดดีๆ แต่ตอนนี้ผมอยากตีคนละ รอ warp กลับเมืองดูที่จะมีสักคนสองคนมาเหยื่อเรา เหยื่ออารมณ์ <laughs> มีปะวะ อ่ะ ตอนนี้มันมีระบบอีกหลายระบบที่มันยังไม่เปิดครับ rune เปิดตอนเลเวลยี่สิบ ศูนย์ซื้อขายเปิดตอนเลเวลยี่สิบห้า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บเลเวลแป๊บหนึ่ง ก็ถ้าในคลิปก็น่าจะประมาณสามวิครับผม วันเดือนปีมา เก็บเพลินไปหน่อย เลเวลสามสิบสี่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อครับผม เมื่อกี้เราติดค้างระบบที่มันยังไม่เปิดใช่ไหมครับ เมื่อกี้จะมีเรื่อง rune กับอ่าศูนย์ซื้อขาย skill ก็มาแล้ว อืม skill ไปแล้ว อัลบั้ม อ่ะ ไปพูดถึงอัลบั้มมันก่อนดีกว่าครับ อัลบั้มตัวนี้จะเป็นอัลบั้มที่เอาของมาใส่ให้มันครบแล้วมันจะปลดครับ ผมปลดไปได้สักพักหนึ่งนั่นแหละ อ่า อัลบั้ม อัลบั้ม อ่ะ ไปดูล่างๆ อ่ะ นี่ครับ อยากเอาดาบมาใส่ใช่ไหมครับ นี่ เอาเสื้อกับดาบมาใส่ เสื้อบวกสี่ดาบบวกหกเอามาใส่ปุ๊บ คุณใส่ครบเสร็จครับผม คุณก็ได้ฟื้นฟู เอ็ม พี Auto บวกหนึ่งเลย จะเป็นค่า stat เพิ่มให้คุณโดยอัตโนมัติ ซึ่ง stat ต่างๆ คุณอยากได้อะไรคุณก็ไปเล็งของครับผม แล้วเอาของมาใส่ไปซื้อตามตลาดก็ได้ มันตกมาซื้อจากพ่อค้า เอ็น พี ซี ว่าไป เออ เอาไปตีบวกเอาเองบางอันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้บวกสองบวกสามว่าไปครับ อันนี้คือระบบอัลบั้ม มีระบบอะไรอีก ระบบผสม item แล้วกัน อ่า ระบบผสม item ครับ ระบบผสม item ไปดู item ผมก่อน โอเคนะครับ จะเห็นว่าดาบผมเนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่เลย เพราะว่ามันไม่ตกสีเขียวให้ผมสักที ตีมานานแล้วไม่ drop สักที ถ้ามันไม่ drop สร้างเองได้เลยครับ อ่า วิธีการตีบวก วิธีการสร้าง item เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเลยครับ วิธีการสร้าง item ก่อนแล้วค่อยไปตีบวก เดี๋ยวเรามาสร้างอาวุธเขียวกัน การสร้างอาวุธครับ ไปที่สร้างตรงนี้นะ นี่คือสร้าง อ่ะ กดสร้างมา ไปหาอาวุธที่เราอยากได้ กระบี่ดาบยาว สอยธนูหน้าไม้ ดาบคู่ อ่า เราเล่นเป็น เราเล่นเป็นดาบยาว ถ้าจำไม่ผิดครับผม กระบี่นี่คือ great sword อ่า great sword ก็คือดาบสองมือแหละ อ่า ลองไปดูนะครับว่า great sword จริงหรือเปล่า อยากรู้อะไรกดมันค้าง จืด อ่า ตัว hand sword ครับ ตัว hand sword ก็ดาบสองมือยาวๆใหญ่ๆ อืม เราเป็นดาบยาว อ่า ยังสร้างสีม่วงสีแดงไม่ได้ เราเอาสร้างสีเขียวไว้ก่อนครับ ไปดู stat ที่อยากได้ ดูตัวนี้ อ่า damage อาวุธบวกเก้า เสริมบวกสอง ตัวนี้ล่ะ อ่า อ่า damage อาวุธบวกสิบเอ็ดครับผม ตัวนี้ได้กว่า อืม เพราะว่ามี damage อาวุธมีเสริมแล้วก็มีแม่นยำด้วยครับ น่าจะสร้างตัวนี้ แล้วก็ดูว่าของที่ใช้สร้างนั้นใช้อะไรในการสร้างบ้างครับ ตัวนี้ใช้เงิน เงินหนึ่งแสนกับชิ้นส่วนเหล็ก ชิ้นส่วนเหล็กก็ drop จาก monster ครับ มันต้องไปเอาชิ้นส่วนจาก monster เอามาตีกลายเป็นชิ้นส่วนเหล็กที่มีความ rare อ่า ลงท้ายด้วยตัว R คือ rare นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเหล็ก เอาตัวเนี้ยมาสร้างเป็นเหล็ก rare เหล็ก R ครับ อ่า เหล็ก R เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นของที่เราจะสร้างเมื่อกี้ นั่นก็คือดาบยาวของเรานั่นเอง กดสร้างเลย ปิ้งสำเร็จครับอ่าไม่มีล้มโอ้มีล้มเหลวด้วยนะ ตัวนี้ไม่ล้มเหลวโอเคกดยืนยัน เนี่ยสร้างง่ายๆเสร็จแล้ว ต่อไปก็เราก็จะไปตีบวกอาวุธครับอัปเกรดอาวุธนั่นเองการอัปเกรดอาวุธครับเราก็ไปคลิกที่ดาบได้เลยแล้วคลิกที่อัปเกรดครับ แล้วใช้ใบอัปเกรดอาวุธที่มาจากอ่า quest ต่างๆหรือไปซื้อมาหรือตกจาก monster เอามากดได้เลยครับ อัปเกรดตัวนี้จะมีอัปเกรดอัตโนมัติบวกห้าบวกหกไปเลยเห็นไหมครับอืมนั่นแหละอัปเกรดบวกห้าอัปเกรดบวกหกซึ่งอัปเกรดที่ปลอดภัยที่สุดจะเป็นอัปเกรดบวกหกถ้าอัปเกรดไปเลยขั้นที่ปลอดภัยมันจะมีโอกาสแตกโอกาสแตกคือแตกแล้วหายไปเลยเพราะฉะนั้นแล้ว การลงทุนมีความเสี่ยงครับ <laughs> เอาบวกหกก็พออัปเกรดไป นี่ครับ เรียบร้อย ตีบวกเจ็ดอุปกรณ์ถูกทำลายเมื่ออัปเกรดล้มเหลวอ่าจะตีไม่ตีเรื่องของคุณผมใช้บวกหกก็พอละ กดสวมใส่ปุ๊บอ่าขึ้นมาอีกสามร้อยกว่าครับตัวนี้ก็เอาไปยัดหนังสือได้นี่จากดาบขาวกลายเป็นดาบเขียวเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือดาบเขียวเนี่ยจะบวกหกถ้าบวกเจ็ดมีโอกาสแตกแล้วก็ถ้าเป็นพวกเสื้อครับผมถ้าเป็นบวกห้าก็มีโอกาสแตกก็หมายความว่าเสื้อนั้นพวกอาวุธชุดใส่ของสวมใส่อย่างเงี้ยผม จะปลอดภัยเมื่อบวกสี่อ่าบวกห้าขึ้นไปก็มีโอกาสแตกก็แล้วแต่ว่าของชิ้นนั้นตีบวกเท่าไหร่ถึงจะมีโอกาสแตกโอเคนะครับการสร้างอาวุธขั้นต่อไปก็เหมือนกันครับผมเช่นอ่ากระบี่มังกรไฟเนี่ยมันก็จะใช้ของเยอะหน่อยใช้ของมาเรื่อยๆครับผมสีเขียวใช้ของน้อยสุดอ่าแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็นสีฟ้าค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็นสีแดงแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็นสีม่วงโอเคนะครับนอกจากการสร้างอุปกรณ์เพื่อที่จะได้ของ rare ครับผม monster ระดับบอสที่อยู่ตามส่วนต่างๆของ map นั้นยัง drop ของ rare อีกด้วยอ่าเราก็ไปคนเดียวมันน่าจะไม่ไหวครับผมน่าจะไปรวมตี้กันแล้วก็ไปล่ากันไปล่าบอสมันก็ drop ของ rare เช่นเดียวกันครับอืมแต่ตอนนี้ไม่น่าจะไหวรอหาตี้ไปก่อนและขอเตือนเลยนะครับถ้าจะไปล่าบอสอ่ะมันต้องไปเป็นตี้จริงๆเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าถ้าคุณไปล่าบอสคนเดียวสองคนหรือแบบตี้คุณเล็กอ่ะแล้วคุณเจอตี้อื่นมาข่มฆ่าคนทั้งตี้เพื่อแย่งบอสอ่ะแล้วบอสตอนนั้นอ่ะดันใกล้ตายพอดีแล้วอ่ะโอ้โหโคตรเสียดายนะ ก็อย่างที่บอกครับผมเกมนี้มันเป็นระบบฟรี พี เค ตามสโลแกนเขาเลยครับผมเปิดโลก PVP สังหารไร้ขีดจำกัดตบกันยันตอนล่าบอสผมว่าไม่มีสองตี้หรอกมันต้องมีตี้ที่สามมาคอยแบบเป็นมือที่สามอยู่ แล้วมันจะพีคกว่านั้นมีตี้สี่ตี้ห้ามาลุมบอสตัวเดียวเออ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วครับผมการทำตัวเองให้แข็งแกร่งมีค่า stat สูงๆไว้ก่อนจะช่วยคุณรอดจากการ PVP ได้มากขึ้นครับผมแล้วเราจะไปหา stat พวกนั้นได้จากไหนล่ะเกมนี้ครับผมมีระบบที่เรียกว่าการแปลงร่างอยู่ จะมีการแปลงร่างและก็สัตว์เลี้ยงครับผมที่จะช่วยเพิ่ม stat ให้คุณได้อย่างมหาศาลย้ำว่ามหาศาลจริงๆอ่ะเข้าไปดูกันครับผมอ่าใบแปลงร่างอ่านี่แปลงร่างครับแปลงร่างแปลงร่างหาได้จากไหนบ้างครับผมแปลงร่างหาได้จากอ่าสุ่มกาชา ผสมไอเทม แล้วก็มีสุ่มกาชาผสมไอเทม แล้วก็ quest ครับ อ่า quest ก็ได้ ผสมไอเทมคืออะไร เอาใบมาผสมใบกันนี่แหละครับ ก็มันจะมีระดับ normal ครับ อ่า ตัวนี้เป็น normal อืมส่วนมากก็ได้จากของ quest หรือตกมาก็ได้ อ่า มีของ quest มีอะไรพวกนี้ครับ อืม จะมี normal จะมี rare rare เป็นสีเขียวครับผม จะมี super rare จะเป็นสีฟ้า จะมี special super rare ครับ จะเป็นสีแดงครับผม จะมี ultra rare เป็นสีม่วง และมี extra rare ครับ เป็นสีทอง อ่า มีแค่สองใบ เห็น stat ที่มันบวกด้านขวาใช่ไหมครับ นั่นคือ stat ที่เราได้ทั้งหมด ถ้าเป็น normal ก็จะบวกน้อยหน่อย เออ บวกความเร็วในการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ เป็น rare อ่า เป็น rare ก็เอ้ย บวกความเร็วในการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ระยะใกล้สอง แม่นยำสาม อะไรพวกนี้ครับ อ่า แต่ละตัวก็จะบวกแตกต่างกันครับ บางตัวบวก เอช พี บางตัวบวกการโจมตีระยะไกล บางตัวบวกการโจมตีระยะใกล้ อะไรพวกนี้ โอเคนะครับ super rare อ่า super rare ก็จะบวกเร็วขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้บวกเท่าไหร่นะ เมื่อกี้บวกประมาณ สามสิบ ตอนนี้บวก หกสิบ และ special super rare ผมสีแดง ผมเปิดมาได้ใบหนึ่ง ผมบวกความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณ มหาศาลแม่ง โคตรมหาศาลครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันบวก หก เวทบวก ห้า ลด damage บวก เจ็ดครับผม แต่ special super rare มันยังไม่ใช่ที่สิ้นสุดของมัน มันจะมี ultra rare อีกโอ้ บวกเยอะมาก ultra rare และก็ extra rare เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มเปิด extra rare กันด้วยครับ โอเคนะ อ่ะส่วนคอลัมน์อื่นเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเคยอธิบายเรื่องอัลบั้มไปแล้ว อัลบั้มเนี่ยถ้าเปิดได้อ่าเปิดได้การ์ดอย่างเงี้ยครับอ่าเปิดได้การ์ดอ่ามีคนแคะนักล่าสีเขียว rare อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ normal ใช่ไหมครับ นักรบธนูคูคูคูลี คุณก็จะได้ฟื้นฟู auto บวกสองคล้ายๆสมุดครับ อันนี้คล้ายๆอัลบั้มที่ผมอธิบายไปตอนต้นคลิปโอเคนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วอืมอันนี้ผสมเป็นผสมการ์ดที่เราไม่ได้ใช้เอามาสามใบ แล้วก็ผสมเป็นใบใหม่ครับอ่าอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไร อ่ะน่าจะมีแค่นี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงคล้ายๆกันครับผมเพียงแต่ว่าแปลงร่างมันจะบวกความเร็วในการโจมตีถูกต้องไหมครับ สัตว์เลี้ยงนั้นก็จะบวกเป็น อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับครับอ่ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอ่า ultra rare อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ extra rare บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้รับโกเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ครับอ่าคล้ายๆกันอัลบั้มอ่าผสมคล้ายๆกัน เหมือนกันหมดทุกอย่างอืมส่วนวิธีการเรียกใช้ครับ วิธีการเรียกใช้ ใช้ใบแปลงร่างที่ซื้อจาก เอ็น พี ซี ครับอ่าสัตว์เลี้ยงเหมือนกันก็ซื้อจาก เอ็น พี ซี ตัวเดียวกันครับ ราคา หนึ่งพัน เหรียญทอง มันจะเป็นใบยังไง มันเป็นใบอย่างนี้นี่ไหนล่ะอ่าใบแปลงร่างใบแปลงร่างไม่รู้หน้ากากนี่ครับนี่คือใบแปลงร่าง จะเป็นตัวนี้ครับ แปลงร่างได้ สามสิบ นาทีอ่าสามสิบ นาทีก็ หนึ่งพัน เหรียญทองก็ถือว่าคุ้มค่าอืม อันนี้คือผมแปลงร่างมาแล้วกดแปลงร่างมาแล้วตีไวขึ้นมากครับ โอเคนะ สัตว์เลี้ยงเหมือนกันสัตว์เลี้ยงก็ซื้อที่เดียวกันครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปซื้อเลยดีกว่าง่ายดี มันจะได้ไม่งง อ่ะ warp กลับบ้านไปก่อนครับ warp กลับบ้านไป นี่ร้านค้าขายของชำอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ร้านค้าขายของชำก็จะมี อ่า น้ำยา normal น้ำยา rare อ่า น้ำยา เอ็ม พี normal อะไรพวกนี้ครับ น้ำยาเพิ่มความเร็วในการโจมตี น้ำยาเดินไว น้ำยา warp กลับบ้านอะไรพวกนี้ครับ อ่า อันนี้ม้วนแปลงร่างตัวนี้พันเดียวอยู่ได้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ม้วนอัญเชิญสัตว์เลี้ยง เอาตัวนี้ครับ สองใบนี้ ตัวนี้แปลงร่าง ตัวนี้อัญเชิญสัตว์เลี้ยง โอเคนะครับ อย่างอื่นก็แล้วแต่ว่าคนจะ <laughs> คุณจะซื้อไม่ซื้อแล้วกัน ผมมองว่าโหสเต็กพัน สเต็กหมื่นหนึ่งมันมันก็แพงไปป่ะ อยู่ได้กี่ทีอะ อยู่ได้สามสิบนาทีหมื่นหนึ่งอืม ก็ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ครับ อ่า พวกของเสริม stat แต่ผมเอามาจาก quest ถ้าไม่ได้มาจาก quest ผมก็ไม่กิน เปลือง โอเคนะจ๊ะ ปกติแล้วใบแปลงร่างมันต้องแปลงร่างนะครับ แต่ผมมันไปติดอวตารไว้ ใครอยากเปิดอวตารก็ได้ ใครอยากปิดอวตารก็ได้ครับผม ผมซ่อนอวตารไว้ เปิดอวตารก็จะแปลงร่างเป็นตัวที่คุณเปิดแปลงมา นั่นเองครับผม โอเคนะจ๊ะ แต่ผมมองว่า เฮ้ย แม่งตอนเป็นตอนถือดาบโล่มันเท่กว่า ผมก็ไปปิดอวตารแค่นั้นเองครับ อ่า นี่คือแปลงร่างแล้ว ใครไม่อยากได้ตัวนี้มา อยากเป็นอาชีพเดิม อ่า เป็นคลาสอาชีพของตัวเองครับผม ก็ไปซ่อนอวตารครับ แปลงร่างตัวนี้ กดซ่อนอวตารได้ เป็นนักรบเท่ๆไป หรือเป็นอาชีพอื่นไปครับ นอกจากการเพิ่ม stat จากใบแปลงร่างหรือสัตว์เลี้ยงแล้ว ยังเพิ่ม stat ได้จาก rune ด้วยครับ อ่า ซึ่ง rune นี้เราก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ไอ้ไหนนะ ไอ้เขาเรียกหินคริสตัลในการปลดล็อกครับผม หินคริสตัล อ่า ตัวนี้ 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 หินคริสตัลครับ กดอัปเกรดมา ก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หินคริสตัล อยู่ที่ว่าใครอยากได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เออ อัตราการติด และก็อัตราการล้มเหลว ผมกด max อย่างเดียวแล้วครับ เพราะว่าผมเคยกด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันล้มเหลวมาแล้ว อืม แต่ก็จะเสียวัตถุดิบเยอะขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ ไปปิ๊บ ตัวนี้เสริม damage PVP อืม ตัวนี้เสริมแม่นยำ อ่า ใส่ไปอีกครับ อัปเกรดเสริมแม่นยำ max เสียไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไป และก็ยังมีระบบอื่นๆที่ และเลเวลตอนนี้ผมยังไม่สามารถรีวิวได้นะครับ ก็คือระบบ dungeon นั่นเอง ปลดล็อกตอนเลเวล สี่สิบ ครับ อ่า เลเวล สี่สิบ เลเวล หกสิบ สี่สิบห้า ยังไม่ถึงครับ หอคอยอะไรที่สิ้นสุด ปลดได้ตอนเลเวล หกสิบ dungeon โลก ปลด หกสิบห้า ยังอีกยาวไกลครับ เพราะฉะนั้นเรารีวิวเท่าเท่าที่เรารีวิวได้แล้วกัน โอเคนะจ๊ะ มา แต่ถึงอย่างนี้อย่างนั้นแล้ว เราเกริ่นไว้แล้ว เราจะไปสุ่มครับ สุ่มอะไร สุ่มแปลงร่างกับสัตว์เลี้ยง เพราะว่าแปลงร่างผมนั้นเป็น special super rare มันแค่ระดับแดง เห็นไหมครับ ไปไปไปอยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ย มันเป็นแค่ระดับแดง มันเป็นระดับกลางๆ ผมอยากได้ ultra rare เมียนก็ extra rare อ่า ลองไปดูกันว่าเราจะได้ extra rare มาใช้หรือเปล่าครับ ไปครับ shop สินค้านี่แหละจ้ะ อยู่ตรงนี้เลย จัดไปแจมแมวครับ ไปจ้ะ ปิ้ว เปิดมา เกลือล้วนจ้ะ เกลือล้วนเปิดไปทั้งหมดเลย อ่าไม่เป็นไรอื่นก็ไปยัดสมุดไปครับไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเปิดทั้งหมดครับเอาไปยัดสมุด เฮ้ยมามามาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งสีอะไรไม่รู้สีอะไรไม่รู้เปิดไปทั้งหมดก่อนมารอบนี้มารอบนี้มา ว่ามาอีหนู อยู่ตรงนี้แหละครับสีอะไร ฟ้าแดงทองฟ้าทองทองแดงแดงฟ้าฟ้าทองทองแดงแดงเป็น เป็นสีฟ้าครับเป็น super rare เปิดมามาหนึ่ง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  มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งลูก ว่ามาซิซิซิซัดซิซัดเปิดมา อืม โผล่มา ทอง เออสีฟ้าสนิท เกลือ เฮ้ยบ้าน่ะอุ๊บอุ๊บหนึ่งใบครับหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบรอบนี้มา เปิดไปอื่นออกให้หมด ว่ามาอีหนู เปิดขึ้นมา ทองทอง ทองทอง ทองทองม่วงม่วง คนแคะอีลิช โห stat เพิ่มขึ้นบานเลยครับเปิดเกลือยังไงก็ยังได้ stat นะมันดีตรงนี้แหละครับมันไม่ได้เปิดเกลือแล้วแบบเกลือศูนย์เปล่าเปิดเกลือมันเกลือได้ stat กูได้แต่ปลอบใจตัวเอง มาหนึ่งใบมาสองใบรอบนี้มาสามใบ มันต้องได้สักใบละวะ มาสามลูกมาสามมาสามใบมาสามใบ เปิดไปแล้วก่อนมีมีม่วงด้วยเมื่อกี้ผมเห็นมุมมีม่วงมีม่วงมีม่วงอาจจะสมได้ม่วงก็ได้ไม่ม่วงก็แดงไม่ม่วงก็แดง ไม่ม่วงก็แดงโผล่มา คนแคะอีลิช เฮ้ยเลสองใบได้แดงมันต้องเป็นใบหนึ่งใบไหนใบหนึ่งในนี้แหละมาด้านขวา มีแดงครับ มีแดงสอง โอ้ตรงนั้นฟ้าหมดเลย ผมอ่ะเออ นามันย่า <laughs> ฆ่ามันย่า ขวา ม่วงหนึ่งเมื่อกี้มีแดง แดงสามแดงสี่เฮ้ยเฮ้ยโอกาสออกแดงเยอะโอกาสออกแดงเยอะใบนี้โอกาสออกแดงเยอะโผล่มา ก็เป็นคนไม่ค่อยมีดวงเรื่องเปิดกาชาเท่าไหร่ครับผมใครดวงดีไปเปิดกันได้นะครับเพราะว่าถึงจะดวงซวยยังไงคุณก็ยังได้ค่า stat อ่ามัน stat ได้เอาไปผสมก็ได้ครับผมผสมไปปุ๊บ stat ก็เพิ่มนั่นเองโอเคนะครับโดยคร่าวๆแล้วครับผมเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาดีกราฟิกสวยเป็น open world ไร้รอยต่อเสียดายที่ไม่ได้ลองระบบ test ระบบ PVP ครับผมได้แต่ไปนั่งส่องเซิร์ฟเกาหลีดูเออไปส่องดูยูทูบเบอร์เกาหลีโอ้โหแม่งนัวกันชิบหายเลยคุณสุดสุดสุด เดี๋ยวยังไงถ้ามันมีระบบสงครามเดี๋ยวผมเอามาทำให้อีกรอบผมอยากดูสงครามสามร้อยกับสามร้อยฝั่งละสามร้อยคนมันจะนัวกันขนาดไหน สำหรับข้อเสียเกมนี้ก็น่าจะกินพลังงานชีวิตกันอีกรอบหนึ่งครับผมหลังจากที่คราวก่อนไปกินพลังงานชีวิตจาก Lineage ใช่ไหมก็ทีมงานคนสร้างคนเดียวกันนี่หว่าเออทีมงานคนสร้างคนเดียวกันครับผมกับ Lineage ก็ เกมฟาร์มเป็นเกมฟาร์มครับผมเกมพลังงานชีวิตแน่นอนดีที่มีระบบ auto ดีที่มี safe mode มันก็มีระบบที่อำนวยความสะดวกครบหมดแล้วครับไม่ต้องมีอะไรมากมายเพิ่มเติมแล้วล่ะเออสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นครับผมลิงก์โหลดอยู่ที่ description เลยครับผมกดโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนผมได้เลยเจอผมอย่าลืมทักอยู่ข้างในด้วยนะครับ เอ็ม จี Big <laughs> อย่ามา PVP นะขอฟาร์มก่อนสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรคลิปต่อไปนั้นสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ผมได้เวลาแล้วครับ See you again on next time จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีครับ บ๊ายบาย Kingdom The Blood Pledge รอเล่นและดาวน์โหลดพร้อมกันวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้